ดู
ไม่ทำประตู
สองที่นะไม่ที่หนึ่ง
อันนี้ไม่น่าจะเป็นตัวนางนะน่าจะเป็นตัวพระค่ะ เขามีไอ้นั่นนะมี
เป็นพระรามมั้ง
เป็นตัวพระค่ะนี่ตัวนางนี่คือ
นี่เป็นพระราม
พระราม
ตัวนาง
ตัวตัวภาพก็ผิดก็ผิด
นั่นคือตัวพระ
ก็เป็นพระลักษณ์พระราม
ต้องเป็นพระ
นั่นสีเหลืองก็พระลักษณ์
ไม่เลย
นี่จะชิงกันยังไงที่ว่าขึ้นไปเหยียบหอย
นี่ตัวนาง สู้กันยักษ์มีมือนี้เขาถือกระบองแต่กระบองมันจะหายไปแล้วเสร็จแล้วรู้สึกว่าฝั่งนี้จะ
ร้านตรงนี้ติดได้เหรอครับ
จะถือถืออะไรสักอย่าง อันนี้ไม่ได้เลยค่ะ
เป็นยังไง แม่
คือประตู ปิดไฟ
แปะไม่ได้
เขาไม่น่าที่จะแปะ
ไม่ได้
เขาไม่น่าจะให้แปะ
ทำไม ตกกลาง
ไม่ใช่ละ
ไม่น่าจะให้แปะ ด้านนอกนี่คงจะไม่ได้
แต่กระจก
นั่นไงกระจกเนาะ
เลย
นี่ไงเขามีแล้ว เนี่ยยักษ์ยักษ์
เดินบันได
อืมดูกันได้ ค่ะค่ะ
เปล่า
ไม่กระจก
ประตูตรงบันไดไม่เลย
ไม่ใช่ครับ ให้การนี้ก็ อันนี้โอเค
ก็พี่ก็ซื้อ มีสีมา
อ๋อหมายถึงของตกแต่งพวกนี้เหรอคะอันนี้หนูเอาออกได้
ผมไปใส่ในเก๊กไปขาย
ผู้ ผู้เหลืองๆนะคะ
รวมหมอ
ใครเป็นคนติดยังไม่รู้เลยนะ
คาน
อันนี้ต้องผมจะว่า
ของขวัญ
แม่วันไม่ใจ
ใครเป็นคนติดที่บ้านดีเหรอ
ลูกแก้วนั้นก็มาจากที่บ้านนั่นแหละ
ขาย
อ่า
ไม่เกี่ยว แขวนคานนั้นได้ไหม
แต่ว่าข้างหน้าดึงไม่ได้
อ๋อเอาเอาคานข้างหน้าดีกว่าได้ดีกว่า
ยังมาสี่ห้าองศา
และ อันอันนี้นะคะเนี่ยเอียงด้วยปะ
ไปหมด
อ่า
สามประมาณสามสิบ
อ่าทั้งหมด
หมดเลยเหรอคะก็ลักษณะ
สามสิบฮะไว้มือขอเขาก็
ลักลักษณะก็อย่างนี้ใช่ไหม
ขายให้ขายขายดินขายแย่งกันซื้อแย่งกัน
ใช่ไหม
ค่ะนั่นน่ะเออ ใช่ใช่
ได้ครับ ได้
นางฝากนางฝากหน้า
ด้านในก็
ป้ายข้างบนนะคะ ข้างบนหัว ป้ายร้านเนี่ย
บ้านตรงนี้ก็ สิบ มีเสา มีเสามีเสา นั่นนั่นติดหกอย่างติดที่สามอย่างก็พอ ป้องกันเสา ตรงนี้มีหกนี่หก ตรงนี้
พอแล้วมั้ง เออจะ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 ตายจะ
ป้องกันเสา
เป็นตู้ปลาถึง
กระเดื่องก็สองจุด ตรงทาง เป็นให้รูปกากบาทรูปเครื่องหมายเครื่องหมายกาชาด
ให้ฉันให้ฉันให้ฉัน
เรือนี่ก็ต้องยึดเอาหัวเรือออกเอา
กระเดื่อง
เรือเข้า
หัวเรือเข้าใช่ไหมวิเชียร
ใช่ครับใช่
ถ้า
ซ้ายขวานะ
เรียน
ซ้ายขวานะ
ถ้าทีนี้ ตีตีเส้นแดงตัดตัดเป็นแปดเหลี่ยม ไม่งั้นมันจะเป็นเครื่องหมายกาชาด เครื่องหมายโรงพยาบาล เห็นไหมฮะ
นะคะ
สี่แยก
ค่ะ
เครื่องหมายโรงพยาบาล
ค่ะ
ถ้าเรา แก้เคล็ดโดย ใช้ผ้าผ้าเทปแดง
ค่ะ
เนี่ยผ้าเทปเห็นไหมนะ
ตีเข้า
ตีตีที่
แต่ละมุม
อ่าแต่ละมุมเป็นแปดเหลี่ยม
ทุกทุกช่อง
เป็นเป็นยันแปดทิศแล้วก็เป็นสวรรค์ไปในตัว นะฮะ
ทุกช่องเลยใช่ไหมคะ
อ่าไม่งั้นมันอย่างนี้มันเป็นเรื่องความป่วย
อ๋อ
นะความป่วย
ข้าว ให้ครอบครัวไทยเอ่อ เดี๋ยวจะ
ตามมันไป
อ๋อตรงนี้เอามาสำรองค่ะทำเสร็จแล้วก็เราจะเก็บ
อ๋อ ตามเพื่อให้ให้หันออก หน้าประตูอันนี้ใครเย็นเรา
เวลาใช้เหรอคะ
เวลาใช้
อ๋อให้หันมาทางนี้
อ่าหันหันออกประตูเข้า
หันหน้ากลับ
นะ
ไอ้นี่นี่ใช้ไปก่อน เพราะมันร้อน
หันออกประตูเข้า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาหันหน้าไป
รวมรวมทั้งหม้อหุงข้าว
อ่า
นะ
ก็แล้วก็พอสมควรแล้วกันถ้าเห็นหันหน้ามาข้างตรงนี้ก็บอกเขาให้หันมาตรงนี้เวลาคนข้าว
อ่า อ่า
ค่ะ
ขอนาทีเดียว
นี่เขาจะเก็บเงิน
ค่ะ ไปอ่ะ
ทำเยอะอะ
นาทีค่ะ
คนที่หน้าคน
ประตูเข้าถึงนี้ อันนี้
อย่างเลย
ถ้าโดยรวม
กะว่าคน
โดยรวมอันนี้ก็ถูกแล้วนะ
คนอะ คนไทย
โดยรวมนี้มุมมุมโดยก็ถูกแล้ว
ต้องทำ
ครับ ถูกแล้วนั่นถูกแล้วแต่
ก็เขาคงไม่กินอย่าง
อยาก
เชีย มาคืนแล้ว
ครับ
อืม ขอบคุณค่ะ
สองอัน ตรงนี้สิบสองอย่าง
ประตู ประตูทางเหนือนะ เอ่อ
ไม่เอาแค่ยันได้